โอ้เย็นดีเว้ย
เย็นดีเนาะ งามดีค่ำค่ำ
ฮะ
ไป เข้าไปในวิดีโออย่าถ่ายวิดีโอจะเข้าไปในวิดีโอเนาะ
งาม
งามขนาด เออ เย่เย่ดูค่ำเย่เด้องามงามเออเย่เออมาเที่ยวเมืองก่อน <laughs> งามงามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าสิถ่ายรูปให้ถ่ายนี่งาม ถ่ายวิดีโองามงามแหมไฟเขา
โกรธอะไรอีกล่ะฮะแม่ไม่ให้นอนด้วยโกรธอีกแล้วเหรอ แม่รักไอ้ รักแมวจรมากกว่าเขาก็ไม่พอใจเลยเออ ถ้าเราไม่ให้มาใกล้เราจะมา โอ้ยจะนั่งก็จะมานั่งก็จะมานั่งน้ำนอนก็จะมานอนทับเฮานะพี่ไอ้มันไม่เป็นไม่เป็นส่วนตัวนะเพิ่นก็บ่คันเฮาว่าให้เพิ่นก็บ่พอใจที่นั่นเออเลี้ยงมันน่ะนิสัยคือลูกสาวนะ นั่งนั่งนางนั่งสง่าจัง นางนั่งสง่าสงบเสงี่ยม สงบเสงี่ยมสงอยสงไงก็ได้ไกลๆ <laughs> น่ารักน่ารัก เอาแล้วเอาเมียวโกรธอีกแล้ว <laughs> เอาเมียวโกรธอีกแล้ว แม่เล่นกับไอ้แมวจรไม่ได้หรือไงโกรธอีกแล้วเอ้ยจะเป็นคนขี่งอนจะเป็นคนขี่เอาแต่ใจ เอาแต่ใจก็ขี่งอนงอนเอ้ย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 ก็ได้เงินก็ได้งอเด้ฮักกันเลยฮักกันเลย ฮักกันเลยเหมียวเหมียวไม่รักหนูนะ ยายเอาหน้าอย่าคิดมาก <laughs> ไม่เอาหน้าอย่าคิดมาก นางขี้งอนแล้วก็ขี้เอาแต่ใจ รักตัวอื่นไม่ได้ บอกให้ไปนอนคนเดียวเขาก็ไม่พอใจเลยถ้าตัวอื่นมาอยู่ใกล้เราเขาก็ <laughs> เป็นอะไรนะเออเป็นอะไร เออ อยากที่น้อยใจ เอาแต่ใจก็ขี้งอนเป็นไรเนาะไม่เหมือนได้ถึงเงินเนื้อถึงดองนี่น่ารักเนาะไอ้เหมียวนี่เป็นแมวแก่ที่ขี้งอนขี้เอาใจเลยเนี่ยเออ จะให้เขารักเวอร์อยู่คนเดียวแล้วเป็นได้ได้ไงอ่ะนะ เป็นไปได้ไง ไม่เคยไม่เคยไอ้เหมียวไม่ใช่กระเทยอะไร อะไร อะไร กระมังแม่นะนี่นะ ดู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 เธอทำ ดูดูดูแก้วหินอนกับมินำกับมินอนเดี๋ยวจะสิงแม่จะจะไปไหนก็ทำแม่ทำอะไรก็จะมาขวางทางอยู่นี่แหละ โอ้ย จะรักอะไรนักอะไรหนา น้องเฮามันบ่มีสาระเนาะเราปลูกบักแตงโมปลูกโน่นนั่นนี่หั้นนะ ที่แรกเพิ่นก็เข้ามาหาข่อยดามเบิ่งอายุทำเหมือนเอาข่อยหั่นล่ะ สาวอ้อๆคือข่อยนี่ล่ะ <laughs> อ้ออ้ออ้อคือถึงเงินนี่ล่ะอ้อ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 แล้วขายตลาดนะก็เวลาเราไหลเนาะยอดซับ แมวกดอะไรลูกหืมแมวกดอะไรลูกหืม แมวกดอะไรฮะแมวคิดอะไรนะหลังอาการหลังไม่ออกบ่ลูกหืม อ้ายแม่เล่นหวยก็บ่ตึกเล่นยูทูบก็บ่ดังทำอะไรก็ไม่ปัง <laughs> บอกหนูจะเอาอะไรกิน <laughs>